ครับ สวัสดีครับ OHM Toys Channel นะครับ วันนี้มาอัปเดตสินค้าที่ร้าน in toys เซ็นทรัลโคราชนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจมาดูกันครับ ครับ ก็เริ่มจากในส่วนของ Iron Man ก่อนเลยนะครับ ตัวแกมมานะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่มาก็คือ Mark 2เนาะ นะฮะ แล้วก็ ธานอสนะครับ ธานอสไม่ใช่ภาค Damage นะ ตอนนี้ก็จะเป็นงาน1:9นะครับ e-model นะ ตัวนี้ก็ผมก็ฝากขายด้วยนะ แล้วก็งานของกันดั้มนะครับ ก็เอามาตั้งโชว์นะฮะ ด้านล่างประกอบแล้วตั้งโชว์ ตรงกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Mark 6นะครับ แล้วก็ Winter Soldier นะครับ ภาคนี้ผมชอบมากเลย ผมยาวแขนเหล็กนะฮะ แล้วก็ กัปตันอเมริกานะครับ ภาค แสดง <laughs> แล้วก็ในส่วนของ Mark 43 นะครับ แล้วก็ Mark 7 ร่างทองนะครับ ตัว Special Edition นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นในส่วนของกัปตันอเมริกานะครับ ทั้งในส่วนของตัวที่เป็น ฐานสวยนะครับ กับไม่มีฐานเนาะ ฐานธรรมดานะครับ ก็ตัวนี้สวยเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Iron Patriot นะครับ ยืนคู่กับเกตนะครับ ก็สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ต้องซื้อมายืนคู่กันนะ แล้วก็ในส่วนของ กัปตันอเมริกานะครับ แล้วก็กันดั้มนะครับ ประกอบออกมาสวยงามมากนะครับ ใครที่ชอบก็จัดได้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว figure นะ ปราบปีศาจนะฮะ ก็มาเลือกดูได้นะครับ เขาวางให้ดูแล้วก็ติดราคาไว้นะฮะ ก็มีขายอยู่ในกล่องเนาะ ในส่วนนี้นะฮะ ก็ ลองดูก่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของ กัปตันอเมริกาแบบปั้นนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็งานของพามวันนะฮะ ก็มีหลายๆแบบนะครับ Red Devil นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาใหม่นะเซนเซย่านะครับ สวยงามทีเดียวเลย ในส่วนของตัว งานปั้นนะครับ ก็ที่ผมสะสมก็จะเป็นในส่วนของ ZD Toy นะฮะ ZD Toy ก็จะมีหลายๆตัวเนาะ ตอนนี้ก็ หลุดไปเป็น Spider-Man แล้วจาก Iron Man นะ ที่สร้างชื่อเสียงให้เขานะครับ ก็ มาปั้นเพิ่มเนาะในส่วนนี้นะครับ ขยับได้สูงอยู่ที่ 18 เซนนะฮะ แล้วก็งานปั้นนะครับ หลายๆค่ายนะ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นป่าปีศาจเนาะ นะครับ ก็ลืมชื่อหนังนะฮะ <laughs> ตู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีในส่วนของกันดั้มร่างทองมาใหม่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นงานพามวันนะครับ งาน ไอรอนแมนนะครับต่างๆแล้วก็ ในส่วนของ ออปติมัสนะ ก็ยืนสวยงามทีเดียวนะครับ Hulkbuster ก็มีคนจองไปแล้วนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านหลังนะครับก็จะมีกันดั้มนะครับประกอบสวยงามนะครับ งานประกอบรูปตุ๊กตาต่างๆนะครับแล้วก็มี Mark 6นะฮะ แบบรอย damage ด้วยนะครับ สวยงามทีเดียว แต่ตัวนี้เป็นในโซนของพลาสติกนะฮะ ราคาอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นประกอบเนาะงานกันดั้มนะฮะ งานกันดั้มต่างๆก็มาใหม่เยอะนะครับแล้วก็ไอรอน แมนนะครับตัวนี้มาใหม่เนาะ ในเรื่องของ Age of Ultron นะครับแล้วก็ Ant-Man นะฮะอันนี้ก็เป็นของเขาเอามาโชว์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะฐานสวยนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของStar-Lord นะครับก็ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็มี Rocket นะฮะเป็น Rocket อีกตัวหนึ่งนะน่าจะมีมือสองนะครับ แล้วก็ Quicksilver นะครับแล้วก็ ในส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น Doctor Strange นะฮะ ภาคนี้ก็สนใจอยู่นะฮะแล้วก็ไข่กันดั้ม <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นกันดั้มนะครับ ใครรู้แต่ละรุ่นก็เห็นภาพก็หยุดดูได้นะครับเพื่อจะดูว่าสินค้าเข้ามาแล้วนะฮะมาสั่งได้กู๊ดเด็กนะฮะ กันดั้มด้านล่างนะครับกู๊ดเด็กตอนนี้แต่ก่อนมี2ตัวนะเหลือตัวเดียวแล้ว นะครับแล้วก็ ไอรอนแมนภาค damage นะครับ แล้วก็คุณลุง ในส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Mark 85 Mark 50นะครับ Mark 50 ก็มาแล้วนะใครที่พลาดตัวแรกไปก็มารับตัวนี้ได้นะครับ Mark 85 ภาคไม่ damage อันนี้จองแล้วนะ ในส่วนของ ชั้นต่อมาเนาะก็จะเป็นกันดั้มนะครับกันดั้มหลายๆภาคแล้วก็งาน ZD Toy นะครับงาน ZD Toy ก็ ไปดูหน้าตู้ก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยมา หยิบกล่องไป <laughs> ซื้อไปนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ ถ้าไม่มีงบเยอะก็เก็บตัวเล็กก็ได้นะฮะเยอะแยะเลยนะครับดูจากหน้าตู้ก่อนนะครับ ว่าไซส์เล็ก น่ารัก เหมือนสมจริงนะฮะ ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น ตู้พวก iMod X นะฮะ นะครับ iMod X ตัว Amazon ตัว iMod แดงนะครับ ต่างๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ แต่มันเป็นชุดผ้าชุดหนังนะครับเราก็ไม่ค่อยได้เก็บนะ ไม่แน่นะถ้ามันลดราคาสุดๆนี่ก็ น่าสนใจนะหายไปเยอะเลยนะครับในโซนนี้นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นงาน1:9อันนี้ก็เป็นกล่องของพวก ไอ้มดแดงไอ้มด X นะครับด้านบนก็จะเป็น1:9นะครับ แล้วก็ตัว figure นะต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เจ้าของเขาขายเองเนาะมันก็เลยราคาถูกอยู่ใน Lazada เนี่ยนักบอลเนี่ยอยู่ที่ 1,500 อันนี้ขายอยู่ 500 ตู้ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Star Wars นะครับ หน้าตาสมจริงเหมือนในหนังเลยนะครับ ดูนะฮะโอ้โห ตัวนี้ก็ราคาแรงๆเนาะโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Spider-Man นะครับ ก็มี Venom ด้วยนะฮะ ตรงกลางก็จะ Darth Vader นะครับต่างๆนะครับโบบ้านะฮะ มี 3 ตัวมั้งแล้วก็1 ต่อ 4ด้วยโอ้โหสวยนะครับไอตัวนี้นี่ผมสนใจมากเลยนะ <laughs> สวยมากเลย มันตัวใหญ่เบิกดีนะ ถูกใจคนรักตัวใหญ่ๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระเอกนะ เยอะเลยนะครับ ส่วนด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็น Hellboy นะครับ Hellboy ภาคแรกๆนะ ตัวนี้ปืนใหญ่มาก ถัดมานะครับก็จะเป็นงาน พามวันนะเขาบอกนะฮะเป็นดราก้อนบอลนะครับ มีคนถามด้วยนี่คืออะไรดราก้อนบอลฮะ เด็กๆอาจจะไม่ได้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นไอรอนแมนดิสโก้นะครับ แล้วก็ในส่วนของWar Machine นะครับ die-cast นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ Mark 47 นะ Hulkbreaker นะครับ แล้วก็ Silver Centurion นะครับ ตัว Red นะฮะ จำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็ในส่วนของงานปั้นนะครับ ก็จะเป็น Aquaman นะภาคการ์ตูน นะครับ ที่มาบุกโลกเนาะ นะครับ แล้วก็กันดั้มนะฮะ ตัวนี้ก็ตั้งโชว์เนาะเขาไม่ได้ขายแล้วมั้ง อันนี้ก็เจาะเวลาหาอดีตนะครับ เขาซื้อหมดแล้วนะ จ่ายหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่มาเอา <laughs> นินจานะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรถนะฮะ ดิฟต่างๆเนี่ยเห็นไหมมีดอมมีอะไรนะ ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของ Resident Evil นะฮะ แล้วก็ คนเหล็กนะครับ หุ่นยนต์เหล็กนะ เอเลี่ยนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตุ๊กตาต่างๆนะครับ figure นะครับของแต่ละท่าแต่ละภาคนะครับ โจ๊กเกอร์กับเฮลลี่ควีนนะครับ ก็เหมือนจริงมากนะครับ แล้วก็อควาแมนนะครับ ผมชอบภาคด้านบนนี่ตัวนี้นะสวยกว่านะ แล้วก็แบทแมนนะครับ สวยหนังสวยแน่นปึ๊กกล้ามมาเลย นะครับ กล้ามเต็มๆเลยนะฮะ ฐานก็สวยนะครับ แล้วก็ The Flash นะฮะ The Flash เหมือนจริงมากนะครับ ราคาไม่ตกเลยตัวนี้นะฮะ สวยสวย ถัดมานะครับก็จะเป็นแบทแมนนะครับ ภาคแรกๆเนาะโจ๊กเกอร์ภาคแรกๆ แต่ตัวเล็กนะ ตัวเล็กกว่าเบนเอฟเฟกด้วยนะครับเนี่ยขนาดมีกล้ามนี่ยังตัวเล็กเลย <laughs> เล็กมากนะ แล้วโจ๊กเกอร์ภาคนี้สวยสวยจริง นะครับ ในส่วนของ พวกนี้นะครับก็จะมีอะไหล่ขายด้วยนะเนี่ยเขาวางไว้นะเผื่อใครสนใจซื้อนะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นโจรสลัดหนูน้อยหมวกฟาง <laughs> หนูน้อยหมวกฟางแล้วก็ในส่วนของ แจ็คสไปรัลนะครับ แล้วก็คนเหล็กนะครับก็ถ้าสนใจก็มาดูได้นะครับแวะดูได้เจ้าของร้านใจดีมากนะครับให้ถ่ายคลิปอัปเดตสินค้านะครับแล้วก็ต่อรองได้นะครับราคาหน้าร้านลดได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อที่ Shopee ได้นะครับก็ลองมาดูได้นะครับครับคลิปนี้หวังไว้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า